แบดมินตัน Thailand Open 2025 เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับ แล้วไทยเองก็ได้เข้าชิงถึง 2 ประเภท มาดูกันว่าไทยได้เข้าชิงประเภทไหนบ้าง ซึ่งการแข่งขันแบดมินตัน Thailand Open 2025 นะครับ เป็นการแข่งขันแบดมินตัน World Tour ระดับซูเปอร์ 500 ซึ่งการแข่งขันระดับ World Tour จะมีทั้งหมด 5 ระดับนะครับ ระดับแรกระดับ 1,000 ระดับ 2 ระดับ 700 2 ระดับนี้นะครับ จะบังคับให้นักกีฬาที่เป็น top 32 ของโลกนะครับ ต้องไปแข่งขันนะครับ แล้วก็รองมาของเราคือระดับ 500 นะครับ แล้วก็ระดับ 300 แล้วก็ระดับ 100 ซึ่งไทยจัดอยู่ 2 ประเภทนะระดับ 300 ซึ่งจัดไปเดือนมกราคมที่ผ่านมา แล้วก็เดือนพฤษภาคมที่กำลังจัดอยู่นี้ก็คือเป็นระดับ 500 ทำให้การแข่งขันแบดมินตัน Thailand Open นะครับมีความสนุกนะครับ เพราะว่าเป็นเลเวลที่ 3 ก็นักแบดมินตันตัวท็อปของโลกหลายๆคนก็เดินทางมาแข่งเพื่อที่จะเก็บอันดับโลกจากรายการ Thailand Open นี้ ก่อนอื่นนะครับมาดูผลงานนักกีฬาไทยที่ผ่านเข้ามาเล่นถึงรอบ semi-final หรือว่ารอบรองชนะเลิศนะครับว่าผลงานเป็นยังไงบ้างครับ ซึ่งเราเข้ามาอยู่ 3 ประเภทก็คือชายเดี่ยว หญิงเดี่ยว แล้วก็ชายคู่นะครับ ประเภทแรกที่นักกีฬาไทยลงแข่งขันเป็นประเภทชายคู่ รอบนี้บาสเดชาพลกับสกายกิตินพงศ์นะครับมือวางอันดับที่ 16 ของโลก เจอกับมือวางอันดับที่ 5 ของโลกจากมาเลเซียนะครับอาโรเชียกับโซวียิกนะครับ ซึ่งคู่นี้เป็นคู่หนักแน่นอน เพราะว่าได้เหรียญทองแดงโอลิมปิกปารีสที่ผ่านมาด้วยไม่ธรรมดาจริงๆ แล้วเขาก็เป็นมือวางอันดับที่ 2 ของรายการทำให้บาสกับสกายก็ต้องออกแรงหนักนะครับ แต่ก็ท้ายที่สุดจริงๆ เรามีจังหวะที่ขึ้นนำทั้ง 2 เกมนะครับ แต่ก็ไม่สามารถนำได้ตลอดเกมทำให้เขาชนะเราไป 2-0 เกมนะครับ ก็ต้องยอมรับว่า 2 คนนี้ของมาเลนะครับ เขาเล่นคู่กันมานาน การ combination การเข้าขากันเขาทำได้ดีกว่าเรานะครับ ดังนั้นก็บาสกับสกายก็ต้องไปรายการหน้านะครับทำให้ภาพรวมของบาสนะครับ ซึ่งเล่น 2 ประเภทก็คือประเภทคู่ผสมกับน้องเฟรมนะครับ ก็จอดอยู่ที่รอบ 8 คู่สุดท้ายนะครับ ส่วนรอบชายคู่นะครับ ซึ่งกำลังมาดีๆนะครับ ในรายการทัวร์ยุโรปสวิสโอเพนก็เพิ่งได้แชมป์มานะครับ มารายการนี้ที่บ้านไทยก็ไม่สามารถเข้าไปในรอบชิงได้นะครับ ก็จอดอยู่ที่รอบ semi-final อันนี้ก็ต้องลองดูนะครับว่าบาสจะยังเล่น 2 ประเภทอย่างนี้ต่อไปหรือเปล่า หรือว่าทางโค้ชของ SCG จะมีการตัดสินใจยังไงนะครับ แต่ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้บาสมันก็ถือว่าเป็นนักแบดมินตันไทยที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่ง ประเภทที่ 2 ที่ไทยลงแข่งขันเป็นประเภทหญิงเดี่ยวนะครับหมิวพรปวีณ์ ช่อชูวงศ์ครับมือวางอันดับที่ 1 ของรายการ แล้วก็เป็นมือวางอันดับที่ 6 ของโลกปัจจุบัน เจอกับสุพนิดาเกตทอง ซึ่งเมสุภนิดาเป็นแชมป์เก่ารายการนี้ แล้วก็เป็นมือวางอันดับที่ 4 ของรายการ แล้วก็ เป็นมือวางอันดับที่ 10 ของโลก ถ้าตามฟอร์มปัจจุบันแล้วก็อันดับโลกก็เป็นไปตามนั้นคือน้องหมิวดีกว่านะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นเกมที่ตัดสินกันระหว่าง 2 คนนี้ว่าใครจะสามารถคุมเกมแล้วก็คุมสติคุมอารมณ์ในการเล่นได้มากกว่ากัน เพราะเล่นในบ้านต่างคนก็ต่างอยากเป็นแชมป์ในบ้าน ก็ผลออกมาก็เป็นน้องหมิวที่ทำได้ดีกว่าใน 2 เกม แล้วก็ชนะไป 21-9 แล้วก็ 21-18 ทำให้น้องเมซ้ายไม่สามารถเข้าไปป้องกันแชมป์ Thailand Open 2025 ได้นะครับ ปีที่แล้วเป็นแชมป์ 2024 ทำให้ไม่มีนักกีฬาไทยคนไหน จะสามารถ back to back คือได้แชมป์ 2 ปีติดยกเว้นกรณีที่บาสกับปอป้อเล่นคู่ผสมในปีที่เกิดโควิดระบาด คือจัด 2 ครั้งใน 2 สัปดาห์ติดทำให้ตอนนั้นได้แชมป์ 2 ครั้งเลยทำให้ Thailand Open 2025 มีนักกีฬาไทยได้เข้าชิง นั่นก็คือหญิงเดี่ยว 1 ประเภทแล้ว ประเภทที่ 3 ที่ไทยได้เข้าชิงนั่นก็คือประเภทชายเดี่ยววิวกุลวุฒิวิทิตศานต์มือวางอันดับ 1 ของรายการ แล้วก็มือวางอันดับ 2 ของโลกปัจจุบันนะครับ เจอกับล็อกกิยูจากสิงคโปร์ซึ่งเป็นอดีตแชมป์โลกเหมือนกับวิวเลย แต่ว่าวิวเป็นปีล่าสุด ตามสถิติที่เจอกันมาก็เป็นวิวชนะได้มากกว่านะครับ แล้วก็ล่าสุดที่เจอกันในชิงแชมป์เอเชีย ที่เดือนเมษายนที่ผ่านมาก็เป็นวิวที่ชนะมา 2 เกม มาวันนี้วิวก็ทำได้อย่างเนียนตาจริงๆ มีโอกาสได้เข้าไปดูหน้างานก็ต้องยอมรับว่ารู้สึกประทับใจและรู้สึกขนลุกว่ามีนักแบดมินตันชายเดี่ยวของไทยที่เล่นได้ดีขนาดนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าวิวเล่นได้ดีจริงๆเนียนตามากๆในชนะครั้งนี้ก็ทำให้เราได้ชิงอีกหนึ่งประเภทคือประเภทชายเดี่ยว ซึ่งตัววิวเองนะครับเคยได้แชมป์ในรายการ Thailand Open มาแล้ว 1 ครั้ง แต่เป็นปี 2023 นะครับ ส่วน 2024 วิวไปตกที่ semi-final ที่ไปแพ้ให้อึนกะลองเอ็งกัตที่ผ่านมา แต่ว่ามาปีนี้ก็ไปแก้มือในรอบ 16 คนสุดท้ายได้นะครับ แล้วก็มารอบนี้ถึงรอบชิง ก็แปลว่าผลงานอย่างน้อยวิวทำได้ดีกว่าปีที่แล้วแล้ว ก่อนจะไปดูว่าในรอบชิงใครเจอใครบ้างนะครับ ก็มาดูผลประกอบการว่าแต่ละประเทศที่มาแข่งที่ Thailand Open ทีมไหนที่มีโอกาสได้เข้าชิงมากที่สุดนะครับ ปรากฏว่ามีทั้งหมด 5 ชาติที่ได้เข้ารอบชิงนะครับ แน่นอนว่าชาติที่เป็นอันดับหนึ่งก็คือจีนนั่นเองถึงแม้ว่าไม่ใช่เจ้าภาพ แต่เขาก็เป็นพี่ใหญ่ของแบดมินตันโลกนะ ก็ต้องยอมรับเขาได้เข้าชิงในประเภทหญิงเดี่ยวนะครับ คู่ผสมก็ชิงกันเองทำให้มี 3อย่างที่เข้าไปชิง แล้วก็แต่ว่าเป็น 2 ประเภทที่เขามีโอกาสได้เหรียญทองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าคู่ผสมเขาได้ชิงกันเองก็ 1 เหรียญทองละ ส่วนหญิงคู่ก็มีโอกาสสูงที่เขาจะได้อีก 1 ทอง ส่วนไทยเองก็ไม่เลวนะครับ สามารถเข้าชิงได้ 2 ประเภท 2 คนนั่นก็คือหญิงเดี่ยวน้องหมิวพรปวีณ์กับ น้องวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์ในประเภทชายเดี่ยว ส่วนประเทศที่ 3 ถือว่าเซอร์ไพรส์นะครับ มาเลเซียมาเงียบๆนะครับ ก็สามารถเข้าชิง 2 ประเภทก็คือหญิงคู่นะครับโพลิตันกับทีน่านะครับ กับชายคู่ที่ชนะคู่ไทยมานะครับ ก็เป็นออรันเชียกับโซวีกนะคู่นี้นะครับ ก็ปกติใน World Tour ไม่ค่อยแก่งครับแต่รายการใหญ่ๆอย่างชิงแชมป์โลกหรือว่าโอลิมปิกเขาเก่งจริงๆต้องยอมรับแต่ว่ามารอบนี้มันเขาแบบเขาเตรียมตัวมาดีจริงๆ ประเทศที่เซอร์ไพรส์อีกหนึ่งประเทศก็คือเดนมาร์กนะครับ ถ้าแอนโทเซนเข้าชิงหนึ่งคนไม่เป็นเรื่องแปลก เพราะว่าเขาเป็นมือวางอันดับที่ 3 ของโลกปัจจุบัน แล้วก็เป็นมือวางอันดับที่ 2 ของรายการ แต่ชายคู่นะครับเขาเป็นคู่ใหม่ที่อันดับยุโรปอยู่ประมาณ 70 นะครับ วันนี้สามารถเอาชนะคู่เก่งจากอินโดนีเซียได้นะครับอัลเฟียนกับอาร์เดโตนะครับ2-0 เกมด้วยไม่ธรรมดาจริงๆ ก็ถือว่าเป็นม้ามืดที่เข้าชิง และเป็นเกาหลีใต้นะครับที่ได้เข้าชิงหนึ่งประเภทก็คือประเภทหญิงคู่ก็เป็นจองเลอึนจากคู่ใหม่ ซึ่งจองเลอึนถ้าใครได้ตามดูก็คือเขาเป็นเจ้าของเหรียญเงินโอลิมปิก 2024 ประเภทคู่ผสมกับคิมวันโฮ ก็ถ้ารู้ขนาดนี้ก็จะรู้ว่าไม่เป็นเรื่องยากที่เขาจะได้ชิงในรายการนี้ ออเดอร์เพย์ออกมาแล้วนะครับ เริ่มเวลาเที่ยงคู่แรกเป็นหญิงคู่นะครับโพลิตันกับทีน่าจากมาเลเซียจะเจอกับจองอึนกับลียุงวูจากเกาหลีใต้นะครับ ต่อด้วยชายคู่นะครับ ก็จะเป็นคู่ใหม่ของเดนมาร์กกับคู่เก่งของมาเลเซียนะครับ ส่วนประเภทที่ 3 นะครับ เป็นประเภทหญิงเดี่ยวนะครับ มีไทยนะครับน้องหมิวพรปวีณ์ช่อชูวงศ์ซึ่งเป็นมือวางอันดับที่ 1 ของรายการนะครับ เจอกับมือวางอันดับที่ 2 ของรายการเฉินยูเฟยมือ 1 มือ 2 มาตามนัดเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเฉินยูเฟยเป็นเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกโตเกียวที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นเป็นงานหนักของน้องหมิวแน่ๆนะครับ ซึ่งเจอกันมาทั้งหมด 14 ครั้งนะครับ เป็นเขาชนะมากกว่าถึง 13 ครั้ง แล้วก็เป็นน้องหมิวชนะมา 1 ครั้ง คือย้อนกลับไปเมื่อ 2018 ที่ในรายการฮ่องกงโอเพ่นนะครับ ถึงน้องหมิวชนะในตอนนั้น แล้วตัวนี้นะครับเฉินยูเฟยก็เพิ่งกลับมาจากการพักผ่อนแล้วก็แข่งตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นมา ก็ได้แชมป์มา 2 แชมป์แล้วก็ไม่แพ้ใครเลยยกเว้นอันซยองนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าในนาทีนี้เอาเขาลงยากนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับ เสียงเชียร์คนไทยก็อาจจะทำให้น้องหมิวสู้ได้ ส่วนประเภทที่ 3 นะครับใครอยากดูเกมระดับโลกก็ไปดูหวงตงปิงนะครับคู่กับเฟิงหยงเจอนะครับจะเล่นกับคู่ใหม่ของประเทศเขาเองนะครับ ก็รอดูว่าคู่ไหนของจีนจะเป็นแชมป์และปิดท้ายการแข่งขันในประเภทชายเดี่ยวนะครับวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์มือวางอันดับที่ 2 ของโลกมือ 1 ของรายการ เจอกับมือ 2 ของรายการมือ 3 ของโลกนะครับ เรียกว่าตัวท็อปของโลกมาแข่งในรายการนี้เลย สถิติที่เจอกันมา 7 ครั้งนะครับ เป็นเขาชนะเราได้ถึง 6 ครั้งจะบอกว่าวิวแพ้ทางเอนโดเซนก็ไม่เกินไปนะครับ วิวเคยชนะมา 1 ครั้งนะครับ ในรายการอินเดียโอเพน2023 ที่วิวได้แชมป์ตอนนั้น และพรุ่งนี้ก็จะเป็นแมตช์ตัดสินนะครับว่าถ้าใครชนะก็จะขึ้นเป็นมือวางอันดับที่ 2 ของโลกนะครับ ถ้าวิวชนะพรุ่งนี้ได้เป็นแชมป์คะแนนวิวก็จะเพิ่มไปที่ 92,779 แล้วก็แอนเดอร์เซนก็จะได้ 90,453 คะแนน ถ้าในทางกลับกันนะครับ ถ้าเขาชนะนะครับ เขาก็จะได้คะแนน 91,853 จะขึ้นเป็นมือ 2 ของโลกแทนวิว แล้วก็วิวก็จะได้คะแนน 379 คะแนน ดังนั้นพรุ่งนี้ใครเป็นแชมป์ Thailand Open จะแถมท้ายด้วยเป็นมือสองของโลกด้วย เรียกว่าเป็นการแข่งขันที่น่าสนุกแล้วก็น่าจับตามองมากๆ ใครที่อยากเชียร์หมิวกับวิวสุดๆก็สามารถซื้อตั๋วได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ ไปเชียร์กันที่อาคารนิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติ เสียงเชียร์มีผลแน่นอนนะครับ มาลุ้นกันว่าวิวจะสามารถเป็นแชมป์ในไทยอีกครั้งได้หรือเปล่า แล้วก็จะยังคงเป็นมือสองของโลกอีกต่อไปได้หรือเปล่า ต้องมาลุ้นว่าหมิวได้แชมป์ Thailand Master แล้ว ในปีเดียวกันจะได้แชมป์ Thailand Open หรือเปล่า ส่วนใครที่ไม่สามารถไปดูได้ที่สนามก็ดูถ่ายทอดสดผ่าน True for You แล้วก็ True Sport 7 นะครับ ยังไงก็ฝากกด Follow ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตข่าวสารให้ฟังเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณ